สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ PaloyCanDo นะคะ เรามาเปิดกล่องแบบว่า on the beach กันนะคะพี่โค้ดอันนี้สิ่งนี้มีทำไมวะ เฮ้ยอะไรจังเลย ร่มไม่ใช่ร่มเล็กๆนะมันคือร่มแบบ ซึ่งของพวกนี้คือของ prop ต่างๆที่เอามาทะเลได้บางอันก็อาจจะเป็นชิ้นที่แบบ เอามาทำไมวะเออหรือบางชิ้นก็คือเป็นแบบเออมันใช่อ่ะมันก็ควรมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มเปิดกล่องก่อนจริงๆมีตัวช่วยมี พี่โค้ดแต่พี่โค้ดอ่ะก็คือเดินไปไหนไม่รู้เมื่อกี้สัญญาว่าจะช่วยเปิดก็ อ๋อหิวเรามาเปิดก่อนดีกว่าค่ะเริ่มที่อันไหนดีอ่ะอันเล็กก่อนละกัน เฮ้ยอะไรอ่ะแม่ Thank you for your order สร้อยหอย อันนี้มันจะได้บ่งบอกว่าเราอยู่ทะเลจริงๆนี่งานหอย ใส่เลยค่ะสร้อยค่ะประมาณนี้ พี่โค้ดเลือกเอาอันไหน
อยากเปิดอันใหญ่ๆ
ได้เลยเหมือนเด็กเลยอยากพูดอะไร <laughs> อ่ะพี่โค้ด
พี่เป็นคนแบบแกะของแล้วแย่มากเลยอ่ะ
หนูอยากเห็นหนูอยากเห็น
พี่แกะแล้วมีคนดูชอบบ่นว่าแบบแกะดีๆพี่
พี่โค้ดลองดู พี่โค้ดมันมีข้างหลังมันมีมันมีทางนี่มันมีงี้แล้วพี่โค้ดใช้ใช้แบบขูดเลยขูดเลย
อ่ะขูดขูดเลย
อุ๊ยมันจะนั่นไหม
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเป็นห่วงมากเลยนะเหมือนเราเป็นแบบคุณลุงคนหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยเสือเสือนี่ไง
อะไรอะ เสื้อเหรอ
เสือ
โค้ดมันมีเหมือน
อ่าได้เรื่องแล้วอ่า
อ่า พี่โค้ดลองใส่หนูว่ามันคือหมวก
ไอ้บัว
<laughs> พี่โค้ด
ไม่ได้เสือเหรอ
พี่โค้ดอันนี้สิ่งนี้มีทำไมวะ
เฮ้ย
พี่โค้ดลองใส่ดู
ไปแต่ก่อน
พี่โค้ด
เฮ้ย
พี่โค้ด
เฮ้ยตลก
พี่โค้ด
มันใหญ่ขนาดเนี้ย
มันเกรงใจคนอื่นไหมหรือไงตอนเราเดินตอนเราอันนี้คือคนที่กลัวแดดจริงๆ
ใหญ่มาก
พี่โค้ดลองพี่โค้ดหนูว่านี่มันต้องเปิดอย่างนี้
นี่ อยู่ไหนอะเราอยู่ไหน
นี่ไง พี่โค้ด เม็กซิกันมาก
ใช่ไหมดูดูมาสักกัน
โอ้ อ่ะเขาเล่น
ใช่ไหมล่ะ
จริงๆมันเป็นเสือก็ได้มั้งเนี่ย หรือไงวะพี่โค้ดเอาอีกไหมอยากเปิดอีกไหม
สักสองอันสองอันแล้วกัน
อันนี้เห็นไหมเริ่มหนุก พี่โค้ดเอาไหนเอาไหน เขาเลือกของด้วยว่ะ อะไรอะ
เฮ้ย
ห่วงยาง สับปะรดเหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ที่ใส่แก้วน่ารักอ่ะ ว้าย
เฮ้ยเกาะเกาะอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
น่ารัก เอ้ยอันนี้น่ารักเติมลมหน่อยนี่เขาเอา พี่โค้ดมันมีเครื่องไง โอ้ยพี่โค้ดหนึ่งสองสาม
เกือบล้มเหมือนกันนะเมื่อกี้เฮ้ย
หนังสือเหรอ
มันคือพ็อปเหรอ
พอมันอยู่ตรงทะเลแล้วบางทีเราก็อาจจะมีเก้าอี้แล้วเราก็ feel อ่านหนังสือแต่หนังสือบางทีมันไม่ค่อยเก๋
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นหนังสือที่ติดเก๋โอ้ยหนังสือแบบติดเก๋พี่โค้ด
เอออันนี้แบบสำหรับพ็อปถ่ายไอจีอย่างงี้ป่ะ
เออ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 ใช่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 
พ็อปถ่ายไอจีพ็อปถ่ายไอจี
พี่โค้ดลองดูสิ หนังสือแฟชั่นนิดนึงแล้วก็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 แบบ เอ้ย acting เก่งเหมือนกันเออได้ไม่หยุดแล้ว acting ไม่หยุดแล้ว acting ไม่หยุดแล้ว พี่โค้ดว่านี่คืออะไร
อันนี้คือ
<laughs> อันนี้คือดอกไม้เป็น prop ติดหัว พี่โค้ดหนูว่าบางทีอ่ะดอกไม้อ่ะมันจะเหี่ยวไงเราจะไปเด็ดจากต้นไม้มันก็ไม่ได้ต้องต้องเอาจากพื้นไง
ไปพลอยไปใส่
feel แบบ
เอออย่างนั้นได้
ได้ไหมพี่โค้ด
ได้การแสดงเลิศการแสดงเลิศอยู่ถอยก่อน
โอเค เออรอรอได้ ผลไม้ปลอมเอามาทำไม
อ้าวเซ็ตก็แบบเออหนังสือมั้ง
ปิกนิกไงข้างทะเล
อ๋อหนังสือมีนี่แล้วก็มี
อ่า อ่าอ่าแบบ เฮ้ยอะไรจังเลย เนี่ยได้ได้
เอาแกะต่อไปแต่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่ต้องไปวิ่งถ่ายก่อน
อ่ะ อ๋อต้องดูดูแม่อีกดูแม่อีกก็คือฉันว่าพอยคือเอาอันเนี้ยไม่ต้องใช้เป็นหมวกนะใช้เป็นปูปูเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาผลไม้มาแบบ แล้วก็อาจจะนอนทับตรงนี้ไปแล้วก็มีหนังสือปลอมอ่านทำเป็น acting อ่านหน่อยแบบ มัน complete แล้วค่ะทุกคนค่ะมันคือตะกร้าค่ะ complete แล้วค่ะฉันชอบตะกร้าตัวนี้นะก็คือ วาย อะเป็นไปได้ ฉันมีอ่ะ เฮ้ยมึง
ไปตลาดไปทะเลเองเหรอ
เราต้องไปทะเล เอาอย่างนี้นะแค่มาทะเลจัดชุดเหนื่อยแล้วนะเราต้องเอาไปเอาไปมาเองเหรอ ฉันว่าหาโรงแรมที่มีเปลดีกว่า
เฮ้ยแต่สวย
คืนนี้สำหรับพวกคุณ มันสวยนะทุกคน มันสวยนะแต่เราต้องลำบากในการเอาเปลมาเอง ลม นี่เป็นไงถ้าเปิดเป็นไง ล่มไม่ใช่ล่มเล็กๆนะมันคือล่มแบบ ก็คือกลัวฝนตกไง อันนี้มันดูเป็นแบบมันดูเป็นหนังสืออีกแล้ว มึงใบไม้ปลอมใบไม้ปลอม เหมือนแบบอาจจะแบบอ๋อ งานเงางานเงาให้มันแบบเราอยู่ในป่าแล้วก็ โฟกัส background โฟกัส อ่า
ร้อนก็พัดได้
ร้อนก็พัดได้กูเกลียดเสียงนกเสียงกามากเลยอันนี้ดีอันนี้ดีชอบชอบอันนี้คือ เสื้อ เสื้อ เสื้อเสื้อก็คือผ้าธรรมดา
ผ้าปูปิกนิกไง
ก็คือให้มันแบบเป็นย่นย่นแล้วก็คือเป็น น้องตะกร้า
ไม้
อ๋องานพร้อมอันนี้ฉันว่าเป็นอารมณ์แบบ ของเล่นต่อจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์ แล้วต่อจิ๊กซอว์ไม่ใช่ เอาอีกแล้วนะห่วงยางมันน่ารักนะอันเนี้ย เธอ glitter มันว้าวนะว้าวคุณ ก็เธอพาร์ทมึงสั่งใช่ไหม มึงสั่งใช่ไหมอุ้ยแต่น่ารักนะ อุ้ยมีที่เป่าลมด้วยเหรออะไรอะเป่าลมอีกแล้วเหรอ ยูนิคอร์นโอ้ยูนิคอร์นน่ารักมาก อุ้ยอันนี้ดีอะ อุ้ยอันนี้ต้องใหญ่มากเลยนะร้อยสี่สิบห้าจะสูงเท่ากูอยู่แล้วนะอ่ะเรามียูนิคอร์นแล้วค่ะหนึ่ง อ่ะมาอันนี้ งานใส่แก้วค็อกเทล กุ้งกิ้งอันนี้ได้อยู่นะแต่ต้องแบบว่ามีแก้วสวยๆหรือเปล่าฉันว่าตรงแถวนี้ต้องเป็นแก้วแน่เลยถ้างั้นเพราะคุณใบเขาน่าจะคิดแบบ
หรือว่าถ้าเกิดเราใส่แก้วเราต้องมีแบบร่มเล็กๆ
ฉันว่ามันต้องคิดอย่างนี้ อะไรอ่ะ ของแค่นี้ แก้วเห็นไหม ยายใบคิดมาแล้วก็คือน้องมีน้องล่มนี่ไง ก็คือ ปิวปิวแรงพายุพายุ ก็คือมีแบบ สับปะรดมีอะไรอย่างงี้หน่อย คิงคิงเนี่ยเออไปต่อค่ะ อุ้ยทิ่มแรงอีกแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ารัก ขึ้นรูปนะอันนี้โอเค ถุงสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะมาแหละ
อันนี้ถ้ามีคนอยู่ต้องตลกแน่เลย
พี่โค้ด พี่โค้ดมาเปิดให้หน่อยอันนี้ พี่โค้ดหนูไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหนูยังไม่ได้เปิดหนูอยากให้พี่โค้ดเปิดมันดูแบบ น่าสนใจ
เหมือนวางยากันอะ
แน่นอน อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ชุดฮาวายเหรอกระโปรงเหรอ พี่
อะไรอะ
พี่โค้ดป่ะ
หัวโตอะเอาจริงๆนี่ช่วยช่วย
เฮ้ยเฮ้ย
เออพัดหน่อยร้อน
ไอเจมมาอีกข้างแล้ว เอาใจเจ้านายหน่อยเร็วเร็วเร็วเออ โอเคค่ะเราจบรายการด้วยการแบบ Happy Hour แบบนี้ และเราก็คือ unbox แบบเสร็จเรียบร้อยค่ะก็คือถ้าเกิดใครอยากจะมาปิกนิกนะคะที่ทะเลก็ควรจะมีของพวกนี้มีบ้างไหมหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่แต่ชุดนี้ต้องมีค่ะทุกคนค่ะ ใครอยากรู้นะคะว่าซื้อจากไหนก็หลังไมค์มาได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็อ่ะประมาณนี้นะคะขอบคุณพี่โค้ดที่มาช่วยเปิดด้วยค่ะ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
หนูว่าพี่โค้ดต้องปิดรายการโดยการเต้นโชว์ฮูลาฮูลา
ไม่เอลพี่ดีด้วยนะพี่เป็นคนไม่เอลพี่ดีด้วยนะพี่เป็นคน
บ๊ายบาย